เราหมู่ชาวยุโรปที่ตอนนี้เป็น
เป็นพุทธ
พุทธศึกษาเนี่ย
ค่ะ
เริ่ม รู้สึกว่าศาสนาหลายอันเทวนิยมเอาเปรียบชีวิตคน ก็เริ่มตั้งสถาบันเรียกว่าสถาบันพุทธศาสนาศึกษาขึ้น
อิตาลีที่มีวาติกันเนี่ยนะคะมีชาวอิตาลี
ใช่ครับ ใช่ครับ
ที่ศึกษาพุทธศาสนา
ก็เขาฟังอยู่บ่อยมั้ง
แล้วอิตาลีเนี่ยเป็นประเทศที่มีเป็นคนยุโรปที่ไม่นับถือศาสนามากที่สุดเลยนะอาจารย์
นะ ถูกต้อง กลุ่มนี้แหละที่มา
แสดงว่าสุดๆเลยนะ
อ่ากลุ่มนี้ที่มา
อ๋อกลุ่มกลุ่มที่กลุ่มที่เคยติ๊กว่าไม่มีศาสนาเนี่ยอ๋อตอนนี้มาศึกษาพุทธศาสนาแล้ว
ฮะ ใช่ใช่ครับกลุ่มนี้ที่มา กลุ่มที่สองคือกลุ่มประเทศอังกฤษในมหาวิทยาลัยท่านก็ไปตั้งสถาบันพุทธศึกษา
ค่ะ ค่ะ
อเมริกา
ค่ะ
นะฮะทั้งหมดเนี่ยผู้เรียนต้องเรียนภาษาพม่าก่อน
เออท่านเทศเป็นพม่าหรือบาลีคะ
พม่าบวกบาลีแปลว่าถ้าคุณจะ
ถ้าจะสนทนาต้องเป็นพม่า
ปฏิสัมพันธ์อย่างสนิทถูกต้องจะเรียนกับครู ต้องพูดภาษาครู เพราะฉะนั้นพม่าก็ได้ดุลเพิ่มทางภาษา
ค่ะ ได้พวกชาวอิตาลีมาเรียนภาษาพม่า
ใช่ครับ